ทำไมถึงเข้าไปในห้องของฉัน แล้วคุณทำอะไรฉันฮะ พูดมา อย่ามาโกหกฉันนะว่าไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ไป
แต่ฉันเจอหลักฐานในห้องฉัน นี่ยังไม่ยอมรับผิดอีกงั้นเหรอ
นี่ผิดงั้นเหรอถ้าผมไม่ได้เข้าไปที่ห้องคุณป่านนี้
ป่านนี้ทำไมล่ะ ทำไม
บางอย่างที่เลวร้ายที่สุดจะเกิดขึ้นคุณหมดสติอยู่และมีใครบางคนอยู่ในห้องเขาหนีไปตอนที่เห็นผม
งั้นเหรอ แล้วใครกันล่ะที่จะทำเนี่ยฮะ
มันจะเป็นใครเล่าก็มีแค่อเล็กไงล่ะเทวิกา ฟังผมนะฟังสิ่งที่ผมจะบอกอเล็กไม่ใช่คนดีเขาตั้งใจทำไม่ดีกับคุณเทวิกาเขาพยายามจะล่วงเกินคุณ
จะบ้าแล้วเหรอ คุณพยายามจะยุยงให้ฉันเกลียดเขา วันนี้เป็นพิธีเห็นหน้าแล้ว พรุ่งนี้ฉันก็จะแต่งงานกับเขาแล้ว เมื่อไหร่จะหยุดเรื่องไร้สาระนี้สักทีฮะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ตั้งใจฟังผมให้ดี ฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดี ผมจะไม่ยอมให้คุณ แต่งงานกับคนเลวอย่างอเล็กเป็นอันขาด คุณจะต้องแต่งงานกับผม เท่านั้น แค่นั้นแหละ
ฉันจะไม่ยอมให้แกสมหวังหรอก มันไม่มีทางเกิดขึ้นวรุณ
ผมจะไม่ยอม ให้คุณแต่งงานกับอเล็กเป็นอันขาด คนที่คุณจะแต่งคือผมคนเดียวเท่านั้น อย่างโง่ไปหน่อยเลยอย่าไปช่วยอเล็กถ้าหากพี่ผมรู้เขาคงหัวใจวายตายแน่
ฉันไม่สนคุณแม่อีกแล้ว คุณบอกมาเลยดีกว่าว่าคุณจะช่วยใคร คุณจะเลือกคนที่มีอนาคต หรือพี่สาวผู้ห่างเหิน คนที่ไม่เคยห่วงใยคุณเลย คุณแม่อยากให้เทวิกาแต่งงาน แต่ทำไมต้องเป็นวรุณ ทำไมธานิถึงแต่งกับวรุณไม่ได้
จะบอกยังไงดีว่าวรุณเป็นแค่ตัวหมาก
คุณคิดอะไรอยู่ คุณยังไม่ตอบฉันเลย รับปากกับฉันก่อนสิ ว่าคุณจะช่วยฉันให้ธานิได้แต่งงานกับวรุณ
รับปากก็ได้ มีแผนอะไรก็ว่ามา
มากับฉัน มาเร็ว เทวิกาฟังฉันนะอย่าแต่งงานกับอาเล็กเด็ดขาดเขาเป็นคนไม่ดี เขาเขามาทำร้ายฉันด้วยเขาเป็นคนเลว เขาจะไม่มีวันไม่มีวันรักใครจริงๆหรอกก็มีแต่จะทำให้เธอต้องเจ็บปวดจนกรีดร้องจนครวญครางให้เขาต้องหยุดจนร้องไห้แต่เขาก็จะไม่สนใจคำขอร้อง
ปล่อยนะ
ไม่เธอต้องห้ามแต่กับอาเล็กเขาเป็นคนเลว
เทวิกา เทวิกา
อ้าว ไปไหนแล้วล่ะนี่เมื่อกี้ยังอยู่เลย
เทวิกา
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็คนไข้ของคุณ ชื่อชื่ออะไรนะเออเจียน่ะ เมื่อกี้เขามาหาฉันนะคะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว หายไปเฉยเลย
นี่คุณพูดอะไรอ่ะฮะ เมื่อกี้คุณว่าเห็นเขาที่นี่จริงเหรอฮะว่าไง
ใช่เมื่อกี้เลย
คุณเบลอหรือเปล่า ใจเย็นๆนะ อย่าเครียด
แต่ว่า
ผมบอกคุณแล้วไง เขาป่วยทางจิตน่ะ กำลังรักษาอยู่
แต่ว่า
นี่ฟังผมนะ คุณเชื่อที่ผมพูดอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ฉันเชื่อคุณแต่
พอแล้วคุณไม่ต้องสงสัยอะไรอีกต่อไปแล้วล่ะ มีรถพยาบาลมารับเขาไปแล้วนะ พากลับไปรักษาต่อไง
จริงเหรอ
อืม
ไม่รู้ฉันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เรื่องนี้ช่างเถอะไปกันดีกว่านะกลับไปเข้าพิธีต้องถ่ายเห็นหน้า
ก็
ไปไปเร็ว
ก็ได้
เทวิกา มาสิ ไปเร็วไป